ครับ ปลาใหญ่ครับ โอ้ขี้จีน เหยื่อขี้จีนนะครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โหแรงดีอยู่นะ เหยื่อขี้จีนครับ โอ้โห กดขี้ลิงครับ กดขี้ลิงกินเหยื่อขี้จีนครับโอ้โห ตัวใช้ได้ครับ ใสสวยเลย กดโอ้โหกดขี้ลิง ใสสวยเลยครับ โอ้แต้มแรกครับ กว่าจะมาได้ กินเหยื่อขี้จีนนะครับกดขี้ลิงตัวนี้ โอ้ ไม่เหมือน มาแปลกๆอีกแล้ว